Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ฉันขอให้เธอนั้นโชคดี
เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงสวัสดีพี่แหม่มคัทลียาค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาแล้ววันนี้วันอังคารนะคะก็เจอกับพี่แหม่มเมื่อวานนี้สัญญาคุณผู้ชมมาไว้นำเสนอไปเฉพาะในส่วนของฟุตบอล
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นัดหยุดโลก
หยุดโลกจริง ๆ ดูอยู่มันมาก
สีเขียวสีชมพูค่ะ อันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ค่ะ
ของขบวน STAR พาเหรดกันบ้าง
ใช่ งานมหกรรมความบันเทิงฉลองครบรอบ สี่สิบหก ปีช่อง สาม มาให้ชมกันนะคะ นี่เป็นเฉพาะในส่วนของขบวน Star Parade ของกองทัพดารากว่า สามร้อย ชีวิต ก่อนที่พวกเขาจะมาเฉิดฉายเดินอย่างอลังการเนี่ยนะคะ เบื้องหลังเขามีอะไรวุ่นๆ ทั้งตื่นเต้นทั้งเฮฮายังไงบ้างเนี่ยเราไปชมภาพความประทับใจพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
โยเกิร์ตค่ะ
ติดแล้วติดแล้วแล้วเราพับพับไม่ได้ด้วยเดี๋ยว
คือคือถ้าจะยกได้อีกทีต้องต้องปลดกระดุมตรงนี้ออก ซึ่งปลดเองไม่ได้ <laughs> ต้องปลดให้ รอบาดตาบาดใจ
หล่อตาบอดเลยครับ คือป้าแจ๋วชอบแล้วอยากใส่เองครับเลยเอามาให้ผมใส่
เย็นเท่าไร จะยากแค่ไหน จะตามไปให้พบเจอ ไม่ว่าสุดฟ้าสุดทะเล
ไม่ร้อนฮะ เสื้อเขาชื้นฮะ เสื้อเขาชื้น
ใส่ได้อีก
ซักเมื่อเช้าเออ
ภารกิจรักต้องฝ่า
เกี่ยวค่ะ เกี่ยวไว้ค่ะ เป็นหลักยึดที่ดีค่ะ เราจะดูมีสไตล์เฮ้ยเรามาธีมนี้เราแบบ จิกนิดนึงจิกนิดนึง อะไรประมาณนี้ค่ะ
ให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอได้ยิ้มให้ได้ทุกสิ่งที่สวยงาม
เมื่อกี้แกล้งดับยังไม่ตื่นเต้น เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงนู้นจะดับหรือเปล่า
นี้ก็มาเป็นลิงกังต่อรถครับผม วันนี้มาในนามละครเกมร้ายเกมรักเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเออเล่นรับสับล่างไปช่วยยากกับน้องไอซ์ครับ
รอรอเลยตอนนี้ตัดเด็กไอเซไปเรียบร้อยครับผม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยสลับร่างกัน
เอาเปลี่ยนร่างแล้วเหรอ
สลับร่างไหม ไม่เป็นไรค่ะ เราสตรองค่ะ
พร้อมมาก ผีเสื้อ ผีเสื้อดอกไม้หนักสิ ฮะ คล้ายๆ
เท่าไรไม่กลัวจะทำให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอได้ยิ้มให้ได้ทุกสิ่งที่สวยงาม
โอ๊ยอันนี้ไม่อยากจะพูดถึงเลยค่ะหนูสามารถที่จะทรงตัวอยู่บนนี้ได้อย่างสบายมากค่ะพี่ นิดหน่อยค่ะ
ฉันลอง We make it all for you.
พี่ควรจะมีสลิงค่ะแต่ว่าสลิงพี่หายไปไหนบินไม่ขึ้นค่ะเพราะปีกหนักมากค่ะกระโปรงหนักมากค่ะ
My heart for you. Do it, do it. ไทยทีวีสีช่องสาม
กลัวชักกลัวม้าแล้วครับตอนนี้ครับเพราะว่าเขาเรียกว่าคนมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศก็ดีครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เต็มที่ครับเมื่อกี้พี่คุยกับม้าแล้วครับมันบอกมันโอเคครับ บอกว่าใจเย็นๆนะเพราะพี่ลูกสองแล้ว
เมื่อกี้เห็นม้าอุดหูแล้วม้าจะไม่ตกใจม้าจะโอเคใช่ไหม นางหันมามองนางหันมามองใจเย็นใจเย็นอย่าให้สำลีหลุดจากหูแล้วกันกลัวมากเตรียมตัวกระโดดลงแล้วค่ะ
อาจจะต้องค้นอาจจะตามหา ไม่รู้ยากเย็นเท่าไหร่
ร้อนนะคะไม่ได้ติดหน้าไม่ได้ทาอะไรเลยค่ะเป็นสเปรย์เพิ่มความสดชื่นนะคะแล้วถ้าเกิดว่ากลัวมีกลิ่นเหงื่อก็ฉีดไปก็หายเย็นมากเลยเจ็บขาพอวันนี้นะคะในเรื่องไม่เคยแต่งอย่างนี้นะคะวันนี้ได้แต่งตัวเต็มค่ะในเรื่องก็ไม่เรียบร้อยไม่ได้อัดอะไรค่ะ
จะร้อนจะทำเพื่อเธอทุกอย่าง ภารกิจรักต้องฝ่าไปให้เจอ ยากเย็นแค่ไหน เราก็จะไปให้ถึง
คือถ้าเกิดทำม้าตื่นเนี่ยทีเนี้ย หายละเราเราเนี่ยได้เพิ่มวงเงินประกันชีวิตเรียบร้อยแล้วครับผมแม่ยิ้มแล้วฮะ ใครขับแล้วครับ นะ แต่ไม่ใช่รถผม
ให้ได้ทุกสิ่งที่สวยงามกี่ลมกี่ฝนเวลาทุกๆนาที ให้มีความสุขหัวใจ
ครับผมกอดพี่เอาไว้
โอ้โหพระเอกตัวจริงค่ะ
มั่นคงมากครับ
แน่นอน ตกเป็นตก เจ็บเป็นเจ็บ
Do it do it.
เป็นเสาหลักให้น้องได้เกาะด้วย
ใช่ครับเป็นเสาหลักเออไม่ใช่อายุใช่ไหมหมายถึงว่าความมั่นคง
ความมั่นคง
ไม่เป็นไรเราซ้อมท่ายืนไปเรียบร้อยแล้ว
เราเราซ้อมท่ายืนแล้วค่ะ
ยืนอย่างแข็งด้วย เราต้องไม่ล้มสิครับ
กี่ปีกี่
เรียบร้อยค่ะ เครื่องแบบบังคับค่ะ ก็เป็นอย่างพี่เลยค่ะ <laughs> จากบทเพลงอ่าคนนี้ กันแดด สะสมแดดนะสิคะเนาะ
ลมกี่ฝนเวลาทุกๆนาที ให้มีความสุขทุกหัวใจ
สบายมากครับวิ่งก็ได้ตอนนี้ อบอุ่นอบอุ่นอากาศก็อบอุ่น ยังยังครับเริ่มมาแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ยัง
ในนั้นแอร์เย็นไหมคะเย็นค่ะ
เย็นครับครับผม
ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่อย่างสบายมากครับ
ยังมีอีกหลายคนเลยค่ะตรงนี้
จะทำให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอได้ยิ้มให้ได้ทุกสิ่งที่สวยงามกี่ลมกี่ฝนเวลาทุกๆนาที ให้มีความสุขทุกหัวใจ Mission of love we make it all for you.
เป็น กำลังใจให้ เธอทั้งสองอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณโบแวนด้าค่ะ และน้องมะลิพาขวัญสห วงศ์ค่ะ
Love for you, my heart for you. Do it, do it. ไทยทีวีสีช่องสาม
โอ้โห
ยิ่งใหญ่จริงๆคืนความสุขให้กับคุณผู้ชมแฟนๆช่องสามนะคะ
ประทับใจกันมากจริงๆนะคะดูแล้วดูอีกเลย
ค่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.